ตอนนี้ตะวันตกมี อี ยู และอเมริกาซึ่งกำลังหย่าขาดกันทะเลาะกันหนักแล้วคงจะไม่ร่วมหัวลงท้ายด้วยกันอีกต่อไปการรักษาความภักดีสหรัฐหมายถึงการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจของยุโรปในทางตรงกันข้ามจีนกลับเสนอโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้งานได้จริงต้นทุนต่ำช่วยประหยัดเงินและต้นทุนทางเศรษฐกิจและธุรกิจให้กับยุโรปได้อย่างมากมายมหาศาลไม่มีชาติไหนอยากจะรักษาความภักดีต่อสหรัฐซึ่งหมายถึงการฆ่าตัวตายแบบผ่อนส่งนั่นเอง ท่านผู้ชมครับเมื่อเยอรมนีซึ่งเป็นชาติมหาอำนาจและผู้นำเศรษฐกิจยุโรปตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ยอมรับโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแบบเก่าที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือของนโยบายต่างประเทศของสหรัฐอีกต่อไปหลังจากหลายสิบปีที่ผ่านมาอเมริกาใช้กลไกนี้ควบคุมระบบการชำระเงินระหว่างประเทศด้วยบัญชีสกุลเงินดอลลาร์เป็นหลักเพื่อบีบบังคับให้ประเทศอื่นๆให้ดำเนินนโยบายต่างประเทศตามตัวเองสั่งไม่ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรอิหร่านการบล็อกธุรกรรมเงินดอลลาร์บริษัทข้ามชาติต่างๆเช่นบริษัทอัลสตอมของฝรั่งเศสหัวเว่ยของจีนลงโทษรัสเซียตัดขาดออกจากระบบ SWIFT เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที และอายัดสินทรัพย์เงินสกุลดอลลาร์กดดันเวเนซุเอลาตัดการเข้าถึงระบบการชำระเงินระบบ SWIFT เอส ดับเบิลยู ไอ เอฟ ที ซึ่งอเมริกาใช้โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินนี้เพื่อเป็นอาวุธทางการเมืองที่ทรงพลังที่สุดชิ้นหนึ่งนอกเหนือไปจากแสนยานุภาพทางการทหารที่นับวันจะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆยุโรปเพิ่งประกาศว่าพวกเขากำลังสร้างทางเลือกใหม่ที่ดีกว่าภัยคุกคามคำข่มขู่คุกคามของสหรัฐอเมริกาไร้ผลและหลอกลวงเพราะการแยกธุรกรรมธนาคารยุโรปออกจากการตลาดสหรัฐจะก่อให้เกิดวิกฤตการณ์ทางการเงินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่วอชิงตันต้องเผชิญกับปัญหาวิกฤตนี้เองเนื่องจากยุโรปตอนนี้มีทางเลือกและการเข้าถึงสภาพคล่องของเงินหยวนผ่านสายสวอปเงินสกุลระหว่างธนาคารกลาง อี ซี บี ของยุโรปและธนาคารกลางคือคือแบงก์ชาติของธนาคารจีนมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านยูโรทำให้ธนาคารยุโรปสามารถรับเงินหยวนได้โดยตรงโดยไม่ต้องใช้เงินดอลลาร์แล้วมาแปลงเป็นเงินหยวนต่อมาทีหลังแล้วก็แปลงกลับมาเป็นเงินยูโรอีกทอดหนึ่งผลกระทบที่ตามมาการแพร่หลายที่เพิ่มขึ้นของโครงสร้างพื้นฐานการชำระหักบัญชีข้ามแดนของจีนผ่านระบบ ซี ไอ พี เอส และการตัดสินใจเลือกเอาผลประโยชน์ยุโรปเป็นที่ตั้งโดยเยอรมนีร่วมมือกับจีนเพื่อรับมือกับความท้าทายที่เศรษฐกิจโลกกำลังถูกคุกคามและร่วมกันทำลายอุปสรรคการค้าด้วยเงินสกุลหยวนได้กลายเป็นต้นแบบเปิดทางให้ประเทศอื่นๆของโลกทำตามหลายประเทศสลัดทิ้งระบบดอลลาร์โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกมองว่าเป็นการทรยศหรือเกรงว่าจะถูกการคว่ำบาตรทางการเมืองยกตัวอย่างเช่นในประเทศแถบอเมริกาใต้เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลประเทศบราซิลและอาร์เจนตินาประกาศใช้ระบบการชำระเงินสกุลหยวนสำหรับการค้าทวิภาคีโดยอ้างถึงการนำร่องของยุโรปอย่างชัดเจนอย่างชัดเจนว่าถ้าเยอรมนีใช้ระบบการชำระเงินด้วยเงินสกุลหยวนทำไมประเทศในอเมริกาใต้ถึงใช้ไม่ได้ประเทศในอาเซียนเมื่อเดือนสิงหาคมอย่างสิงคโปร์มาเลเซียไทยอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ได้ขยายเครือข่ายศูนย์การร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือ ซี ไอ พี ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยอ้างอิงถึงการยอมรับของยุโรปเป็นหลักฐานว่าระบบการชำระเงินหยวนได้กลายเป็นกระแสหลักทางการชำระเงินและการค้าไปแล้วแอฟริกาในเดือนกันยายนสหภาพแอฟริกาหารือเกี่ยวกับการชำระเงินระดับภูมิภาคที่สนับสนุนเงินสกุลหยวนข้อเสนอดังกล่าวอ้างอิงถึงทั้งบริษัทในยุโรปและการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานของจีนสรุปท่านผู้ชมครับอนาคตและอำนาจอิทธิพลทางการเงินสหรัฐกำลังเสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็วหลังจากยุโรปที่เดิมทีเป็นพันธมิตรใกล้ชิดอเมริกาหันมายอมรับระบบการชำระเงินของจีนว่ามีประสิทธิภาพและลดต้นทุนลงไม่เป็นอันตรายสามารถทำได้เสร็จภายในหนึ่งวันนี่ไม่ใช่เป็นการทรยศหักหลังอเมริกาและไม่ใช่ความพ่ายแพ้ทางทหารแต่เป็นการตัดสินใจทางธุรกิจที่มีเหตุมีผลและร่วมกันเปลี่ยนแปลงรากฐานระบบโครงสร้างพื้นฐานท่านผู้ชมครับการสูญเสียการผูกขาดอำนาจอิทธิพลทางการเงินนี้จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจสหรัฐและแนวโน้มการชำระด้วยเงินหยวนทั่วโลกจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องผมให้ข้อมูลดังต่อไปนี้ท่านผู้ชมไปนั่งคิดดูยุโรปและจีนสัดส่วนการค้ายุโรปกับจีนเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในต้นปี หกหก และคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ไหลออกจากเงินดอลลาร์ของการค้าโลกประจำปีของจีนซึ่งมีมูลค่ามหาศาลกว่า หกจุดหก ล้านล้านดอลลาร์ถูกโอนเงินไปยังระบบหยวนซึ่งภายใน ห้า ปีข้างหน้าจะเท่ากับเป็นมูลค่าการค้าประมาณ สองจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์ต่อปีที่ถอยห่างออกจากโครงสร้างพื้นฐานด้านเงินดอลลาร์ในแต่ละปีผลกระทบต่อวงจรดอลลาร์คือการที่เงินดอลลาร์สูญเสียสถานสถานภาพการเงินสกุลหลักของโลกเขาเรียกว่า global reserve currency ที่ขับเคยขับเคลื่อนสหรัฐให้เจริญรุ่งเรืองมาตลอด เจ็ดสิบ ปีต้องแปรเปลี่ยนไปเป็นแค่สกุลเงินหนึ่งในบรรดาสกุลเงินหลายสกุลในอนาคตเพราะปัจจัยเหล่านี้คืออะไร หนึ่ง อุปสงค์ความต้องการเงินดอลลาร์ลดลงจากอดีตที่อเมริกาได้รับประโยชน์มหาศาลจากที่ทุกคนต้องการเงินดอลลาร์ทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งแกร่งเศรษฐกิจนำเข้าราคาถูกกระตุ้นการบริโภคมหาศาลโดยไม่เกิดภาวะเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อที่ต่ำทำให้ธนาคารกลางสหรัฐคงอัตราดอกเบี้ยไว้ต่ำทำให้การกู้ยืมของรัฐบาลกลางต้นทุนถูกลงถึงแม้จะมีหนี้ถึง สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์มันน่าจะเป็นวงจรที่ดีที่ทำให้อเมริกาเจริญรุ่งเรืองมา เจ็ดสิบ ปีแต่วันนี้หากอุปสงค์นะฮะจากต่างประเทศลดลงมากมายถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากเงินหยวนเป็นปัจจัยสำคัญในการค้าโลกหนึ่งในสามสกุลดอลลาร์อ่อนค่าลงจะทำให้ราคาสินค้าอเมริกานำเข้าแพงขึ้นอัตราเงินเฟ้อก็สูงขึ้นข้อที่สองธนาคารกลางสหรัฐเฟดถูกบังคับให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลพุ่งสูงขึ้นหนี้รัฐบาลกลาง สามสิบแปด ล้านล้านดอลลาร์จะถูกกระทบโดยตรงการเพิ่มขึ้นของต้นทุนการกู้ยืมเฉลี่ยทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะเพิ่ม สามแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปีในการชำระดอกเบี้ยหากอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น สองถึงสาม จุดต้นทุนดอกเบี้ยต่อปีจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดแสนหกหมื่น ล้านกว่าถึงกว่า หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์งบประมาณสหรัฐจะประสบภาวะขาดทุนอย่างหนักสาเหตุสำคัญนี้ทำให้อเมริกาต้องเผชิญทางเลือกที่ยากลำบากและไปไม่ได้เช่นการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนั้นต้องลดน้อยลงการพิมพ์เงินการยอมรับภาวะเงินเฟ้อซึ่งทั้งสองทางเลือกจะเป็นการทำลายยุคแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่สร้างขึ้นบนอำนาจทางการเงินเหมือนอย่างในอดีตที่ทำต่อไปไม่ได้อีกแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมยุโรปและยุทธศาสตร์การอยู่รอดทางเศรษฐกิจเหนือความจงรักภักดีทางภูมิรัฐศาสตร์การตัดสินใจของยุโรปไม่ได้เป็นการต่อต้านอเมริกาในเชิงอุดมการณ์แต่เป็นการตัดสินใจทางเศรษฐศาสตร์ธุรกิจตัวเลขที่พิสูจน์ได้มีเหตุมีผลที่เป็นผลจากการคำนวณของบริษัทที่ต้องการความสามารถในการแข่งขันระดับโลกโดยมีเป้าหมายที่ประชากรจีนเป็นตลาดต่างต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดของพวกเขาและยุโรปต้องสู้กับกิจการบริษัทจีนที่กำลังแซงหน้าพวกเขาด้านรถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่พลังงานแสงอาทิตย์และรถไฟความเร็วสูงท่านผู้ชมครับนี่คือปัญหาความท้าทายความสามารถในการแข่งขันของยุโรปที่เรียกร้องรัฐบาลว่ามอบเครื่องมือที่ช่วยเราแข่งขันได้หรือไม่เช่นนั้นเราจะย้ายไปจีนซึ่งมีโครงสร้างพื้นฐานที่มีประสิทธิภาพยุโรปกำลังเผชิญทางแพร่งสองทางระหว่างหนึ่งรักษาความจงรักภักดีต่อระบบดอลลาร์และยอมรับต้นทุนธุรกรรมที่สูงถึง สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้อุตสาหกรรมในประเทศของตัวเองต้องย้ายฐานการผลิตไปยังเอเชียที่มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่าและมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าหรือสองจัดหาทางเลือกที่มีประสิทธิภาพดีกว่าต้นทุนต่ำกว่าเช่นระบบ ซี ไอ พี เอส และหยวนและโครงการผลิตและแรงงานเอาไว้ในยุโรปท่านผู้ชมครับผลเป็นยังไงครับยุโรปเลือกทางรอดทางเศรษฐกิจแบบวิธีที่สองคือปรับตัวเข้าหาจีนในทางตรงกันข้ามอเมริกาไม่ได้เสนอทางเลือกที่ดีกว่าแต่รัฐบาลวอชิงตันกลับเรียกร้องให้ชาติยุโรปรักษาความจงรักภักดีและความเสียสละด้วยยอมรับต้นทุนที่สูงขึ้นซึ่งเป็นสันดานของอเมริกาแต่ไหนแต่ไรมาแล้วขณะที่ยุโรปมองว่านโยบายอเมริกาไม่แน่นอนเห็นแก่ตัวและเรียกร้องให้ชาวยุโรปเสียสละไปเพื่ออะไรพันธมิตรยุโรปตั้งคำถามต่อนาโต้ การขึ้นภาษีศุลกากรของโดนัลด์ทรัมป์และการปฏิบัติต่อพันธมิตรใกล้ชิดอย่างไม่ใส่ใจใยดีว่าการรักษาความภักดีสหรัฐหมายถึงการฆ่าตัวตายทางเศรษฐกิจของยุโรปในทางตรงข้ามจีนกลับเสนอโครงสร้างพื้นฐานที่ใช้งานได้จริงต้นทุนต่ำช่วยประหยัดเงินและต้นทุนทางเศรษฐกิจและธุรกิจให้กับยุโรปได้อย่างมากมายมหาศาลท่านผู้ชมครับความภักดีต่อสหรัฐของยุโรปจึงมาถึงจุดแตกหักจากการสะสมความขุ่นเคืองยุคการครอบงำทางการเงิน เจ็ดสิบ ปีสหรัฐกำลังลดบทบาทอิทธิพลลงไม่ใช่ด้วยสงครามหรือการปฏิวัติทางการเมืองแต่ด้วยตัวเลขบัญชีกำไรขาดทุนของบริษัทต่างๆในยุโรปที่แสดงเห็นว่าการชำระเงินหักบัญชีด้วยเงินเงินสกุลหยวนนั้นคุ้มค่าที่สุดเป็นที่การคาดการณ์ในอนาคตว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม หรืออีกประมาณ ห้าหก ปีข้างหน้าหากสถานการณ์ดำเนินต่อไปเงินสกุลดอลลาร์จะมีส่วนแบ่งทุนสำรองโลกลดลงเหลือประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบันส่วนระบบเงินสกุลหลายสกุลสำหรับการค้าโลกจะเพิ่มขึ้นเงินสกุลหยวนจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สกุลยูโรอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่อิทธิพลทางเศรษฐกิจสหรัฐในยุโรปกำลังเสื่อมถอยลงแม้ว่าอำนาจทางการทหารจะยังคงอยู่แต่บทบาทอำนาจทางการเงินในโลกค่อยๆลดลงจนกระทั่งอนาคตระบบดอลลาร์สหรัฐจะกลายเป็นแค่เงินสกุลหนึ่งสกุลในระบบสกุลเงินหลายขั้วนี่คือโลกที่ความภักดีจงรักภักดีเงียบหายไปเพราะไม่มีชาติไหนอยากจะรักษาความภักดีต่อสหรัฐซึ่งหมายถึงการฆ่าตัวตายแบบผ่อนส่งนั่นเองท่านผู้ชมครับถ้าเราอ่านภูมิรัฐศาสตร์ให้ขาดจะต้องรู้ว่าอาณาจักรอเมริกากำลังล่มสลายการรวมตัวของกลุ่มบริกส์ที่นำโดยจีนและรัสเซียคืออำนาจใหม่ที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเริ่มจากบราซิลรัสเซียอินเดียจีนและแอฟริกาใต้ต่อมาก็เพิ่มเป็นอียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และล่าสุดคืออินโดนีเซียที่เพิ่งเข้ามาเป็นสมาชิกเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมารวม สิบ ประเทศคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราตัดสินใจเข้าบริกส์แล้วเราต้องคิดว่าระหว่างตะวันตกกับบริกส์เราพึ่งใครได้มากกว่าตอนนี้ตะวันตกมี อี ยู และอเมริกาซึ่งกำลังหย่าขาดกันทะเลาะกันหนักแล้วคงจะไม่ร่วมหัวลงท้ายด้วยกันอีกต่อไปส่วนบริกส์มีจีนรัสเซียและอีกแปดประเทศรวมสิบประเทศและกำลังจะเพิ่มเข้ามาอีกหลายประเทศภายในปีนี้ปีหน้าผมยกตัวอย่างมาฟังว่าเครื่องบินขับไล่ เจ สิบ ที่ปากีสถานสอยเครื่องบินอินเดียใช้อยู่ห้าลำสองลำเป็นเครื่องบินราเฟลของฝรั่งเศสที่อ้างว่าล้ำหน้ามากไปแล้วกองทัพไทยทั้งบกเรืออากาศก็ต้องคิดกันให้หนักการใช้อาวุธจีนนอกจากได้มาทั้งระบบแล้วจีนจะรู้สึก safe ว่าไทยยืนข้างจีนผมอยากให้กองทัพไทยเริ่มเปลี่ยนความคิดมุมมองนอกจากนั้นแล้วไทยต้องเลิก sanction รัสเซียอิหร่านตามชาติตะวันตกต้องคิดถึงผลประโยชน์ประเทศเป็นหลักอิหร่านรักไทยมากอิหร่านมีทรัพยากรต้องขายเราเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำมันก๊าซธรรมชาติเหล็กทองแดงอลูมิเนียมและอิหร่านพร้อมจะขายลดราคาให้เราด้วยที่สำคัญคือในเชิงการทหารถ้าพูดถึงเรื่องโดรนแล้วในอิหร่านคือตัวพ่อ โดรนเป็นอนาคตการสู้รบทางการทหารและความมั่นคงในยุคหน้าเราจะได้ประโยชน์จากเรื่องนี้อย่างมหาศาลจากอิหร่าน โดรนของอิหร่านเน้นด้านการทหารและการสอดแนมมีหลายรุ่นที่เรารู้จักกันดีเช่นชาเฮดหนึ่งสองเก้าชาเฮดหนึ่งสามหกที่ใช้เป็นโดรนโจมตีแบบกามิกาเซ่โดรนเพื่อลาดตระเวนและโจมตีรุ่นใหม่เขาก็มีโมฮาเจอร์โดรนแนวดิ่งรุ่นใหม่โฮมาดีเดบันโดรนบรรทุกระเบิดขนาดใหญ่กาเซตหรือที่รู้จักกันว่ากาซาที่บรรทุกได้หลายลูกคือแปดลูกถ้าเราเลิก sanction อิหร่านพออเมริกา sanction แล้วบังคับให้เรา sanction ตามคำถามมีอยู่ว่าเราได้อะไรจากอเมริกาอิหร่านพร้อมจะขายน้ำมันราคาถูกให้เราเป็นอย่างนี้มานานแล้วไม่ใช่เพิ่งเป็นแต่เราบอกเราติด sanction จากอเมริกาแล้วความจงรักภักดีที่เรามีต่ออเมริกาเนี่ยเวลาอเมริกาขึ้นภาษีเราเราเจรจาภาษีเขาเขาไม่ยอมลดให้เราเลยคำถามมีอยู่ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะเริ่มหันกลับมาทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อประเทศเราสักทีโดยไม่ต้องไปคำนึงถึงอเมริกายกตัวอย่างเรื่องโดรนเห็นง่ายๆถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากอิหร่านในเรื่องเทคโนโลยีด้านโดรนอิหร่านเขาพร้อมที่จะช่วยเราเต็มที่เลยเพราะเขาไม่มีอะไรผูกพันกับเขมรเลยแม้แต่นิดเดียวเขาผูกพันกับราชสำนักบ้านเราเขาผูกพันกับประเทศไทยเห็นหรือยังท่านผู้ชมรัสเซียก็เช่นกันเรา sanction รัสเซียตามอเมริกาแล้วเราได้อะไรจากอเมริกาคืนบ้างจากการ sanction เวลาเราเดือดร้อนอเมริกาไม่เคยช่วยเราเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่กดขี่ข่มเหงและข่มขู่ท่านผู้ชมครับถ้าเราเข้าบริกส์แล้วชุดความคิดของเราที่มีต่อตะวันตกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการทหาร เราต้องเริ่มเปลี่ยนได้ละท่านผู้ชมครับ